คุณอยากดังหรือเปล่า คุณอยากจะมีชื่อเสียงหรือเปล่า ในวงการ YouTube อ่ะ ถ้าคุณอยากจะมีนะครับ ฟังผมทางนี้ จ้องตาผมเรื่อยๆ รู้สึกไง จ้องตาผมแล้วรู้สึกไง baby ผมมีเรื่องที่จะคุยกับทุกคนนะครับ ผมรู้ว่าคนที่มานั่งจ้องตาผมตอนนี้เนี่ย บางคนอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ที่เก่ง บางคนอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่บางคนที่เก่งแล้วมีคนดูเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่บางคนที่เก่ง แต่ไม่มีคนดูช่องคุณเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ รับไม่ได้และน่าเสียดายที่สุด มาเรามาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาประกาศหาคนที่ทำคอนเทนต์เจ๋งๆคอนเทนต์ดีๆนะครับให้เอาคลิปตัวเองมาประกวดในช่องผมนะครับสำหรับใครที่ผ่านหรือคลิปคนนั้นถูกใจผมจริงๆเนี่ยผมก็จะช่วยโปรโมทนะครับผมก็คือช่วยดันช่องของคุณนะครับการดันช่องคุณเนี่ยผมก็จะเอาแบบคลิปของคุณมา present ในช่องผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับกติกามีง่ายๆนะครับผมให้ส่งลิงก์คลิปของคุณนะครับทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ผมนะครับส่งแค่ลิงก์เดียวนะครับห้ามส่งเกิน2ลิงก์หรือ3ลิงก์นะครับถ้าส่งเกินผมจะถือว่าโมฆะหรือตัดสิทธิ์ออกไปเลยนะครับถ้าคลิปใครเจ๋งคลิปใครถูกใจผมคิดว่าตัดต่อดีพากย์ดีหรือแบบคลิปแนวไหนก็ได้แหละคิดว่าผมมองแล้วแบบมันดีอะไรเงี้ยผมก็จะนำมา present ในช่องผมให้นะครับจะ present ออกมาในรูปแบบแนวไหนก็จะมานำเสนอให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับผมคิดว่าในหลายๆคนที่มานั่งดูผมเนี่ยมันต้องมีใครที่เจ๋งๆแน่นอนใครที่เก่งๆแน่นอนเก่งกว่าผมเก่งกว่าหลายๆคนด้วยซ้ำนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่หรือแบบเป็นคนที่แบบคิดว่าตัวเองอยากจะทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามีสิ่งดีๆมามอบให้นะครับสำหรับคนดูของผมเลยนะครับก็คือผมจะสร้างกลุ่ม community สำหรับผู้ที่อยากจะเป็น YouTube หรือแบบเป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วมารวมกันนะครับเพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์หรือแชร์ความรู้กันต่างๆนี่นะครับกลุ่มชื่อว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ทำยังไงดี community นะครับตอนนี้เพิ่งสร้างนะครับมีกันแค่3คนนะครับมีผมมีไอ้บาร์เบอร์แล้วก็ย่าตาลิบันนะครับใครที่เข้ามาในกลุ่มนี้เนี่ยผมก็จะเป็นโค้ชให้ก่อนนะครับโดยการแจกพวกเอฟเฟกต์แล้วก็เสียงเพลงการสอนตัดต่อเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครที่เก่งๆมีความรู้อยากจะแบ่งปันเพื่อนหรืออยากจะหาเพื่อนที่เป็น community แวดวงเดียวกันเงี้ยก็เข้ามาได้นะครับรับยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่หน้าเก่าหรือก็แล้วแต่เข้ามาได้หมดนะฮะใครที่มีความสามารถสามารถสอนคนอื่นได้เงี้ยผมก็จะดึงตัวเข้ามาเป็นทีมงานของผมด้วยนะครับหรือใครที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ดังอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ดีลงานไม่เป็นนะครับเดี๋ยวพวกผมสอนดีลงานได้นะครับเดี๋ยวจะไปหาทีมงานที่เจ๋งๆมาช่วยอีกแรงนะครับก็นี่แหละครับผมก็คือกลุ่ม community ที่เป็นในแนวทางเดียวกันนะครับจะทิ้งลิงก์กลุ่มนี้ครับไว้ใต้คลิปผมนะครับก็เข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมผมถึงทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาหรืออยากจะดึงยูทูบเบอร์ทำไมอะไรเงี้ยต้องบอกนะครับว่าผมอยากจะตอบแทนคนดูของผมนะครับหรือแบบ ใครก็แล้วแต่ที่พยายามอยากจะได้ความรู้อะไรอย่างนี้นะครับจากที่ได้มาแสน sub เงี้ยผมก็ไม่เคยฉลอง 200,000 300,000 400,000 500,000อย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยฉลอง sub สักทีอันนี้คือว่าตอบแทนคนดูแล้วกันผมอาจจะไม่มีแบบของให้เหมือนช่องอื่นนะสำหรับคนที่เป็นคนดูที่ผมมาดูเฉยผมไม่ได้ทำ YouTube นะพี่แล้วผมก็จะเอาคลิปคนที่แบบเจ๋งๆอ่ะมันนำเสนอให้ว่าคุณชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่าคลิปคนนี้เจ๋งนะคุณอาจจะชอบแล้วก็ไปติดตามเขาก็ได้นะครับ นี่แหละครับผมก็จะแนะนำ YouTube หน้าใหม่ที่เก่งนะครับแต่ไม่มีคนดูอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็ในอันนี้ก็คือเหตุผลทั้งหมดนะครับที่ผมทำคลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้มั้งคงไม่ต้องพูดให้มันหรูหราดูเท่หรอกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกนะที่เป็นยูทูบเบอร์ต่างๆสายไหนก็แล้วแต่นะครับรับหมดนะครับลองมาประกวดคลิปกันนะครับว่าคลิปตัวเองเจ๋งสามารถได้มาโผล่ในช่องผมได้ให้ผมแนะนำหรือเปล่านะครับลองมาร่วมสนุกดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่มารับชมครับผมบ๊ายบายครับ